อันนี้มื้อนี้คืออยากฟ้าวเมื่อฮะมาท่านในเครื่องทางอยู่น่ะเอ้าเอ้าหมดกัดดากไว้จักนั่นเอ้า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 เวลามดกัดบ่มาดูมาดูมาดู มาดูก่อนมาดูก่อนหยุดหยุดหยุดแม่หยุดแม่หยุดหยุดเดี๋ยวนี้นะ เลนมาร์กมาดูก่อนมดกัดหรือเปล่าห่วย เลนมาร์กหยุดแม่ห่วย เลนมาร์กหยุด เลนมาร์กมดกัดหรือเปล่านั่นโอ้ยบ่ยอมให้เบิ่งเลยนั่นแลนอย่างเดียว มดกัดอยู่บ่เบิ่งแน่ อยู่ท้องอยู่ขาหั่นล่ะ ฝ่าวแลนเลย
ไหน
บ่ฮู้ บอกให้หยุดก็บ่หยุดแล่นดุมดุยดุมดุยมา
โอ้ยบ่อยู่ดอกเพิ่นมา มา
เดี๋ยวจิล่ะมันเบิ่งก่อนห่วย
เออยังเบิ่งมัน
โอ้ย บ่จอดให้เฮาเบิ่งเลยเด้
ไหนล่ะขาไหนลูก
จักเหลียวแล่นดุบดุยดุบดุยมา
ไหนลูกขาไหนขาไหนขาไหนมาแบบเพิ่นก่อนหมดจานดอก